สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกริดนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Need for Speed Heat นะครับผมซึ่งตอนนี้ผมจะมาเล่นรถ Subaru WRX นะครับผมในรุ่นปี 2006 นะครับผมนะซึ่งตอนนี้ผมจะมานี่เรามาจี้เบบี้ปล้นนะนี่คันนี้แหละ Baby Driver ครับผมนั่นแหละมันจากหนัง Baby Driver ครับผมก็คือจี้เบบี้ปล้นนั่นแหละนะมาลุยกันได้ฮะ เปิดยางแม่งเลย ไปเลยฮู้ เดี๋ยวหาตำรวจดีกว่า หาตำรวจดีกว่า เอ้ย ยังไงเจอตำรวจอยู่มา เก่งจริงก็มาดิอุ้ย มาดิมาดิ ชนเข้ามาดิ มาดิตำรวจ ไม่จ่ายหรอกไม่จ่ายไม่จ่ายอุ้ยชนชน โอ้โหโอ้โห เอาละเอาละจี้เบบี้ปล้นนะจี้เบบี้ปล้นนะ เอาละจังหวะนี้ นี่ครับผม เบรกมือเบรกมือ สวยในอ่ะโห เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย เก่งมาก เอาละ ในอ่ะดิฟสวยนะดิฟสวย งอ เอาละจี้เบบี้ปล้นนะ Baby Driver ผมนะนี่ดิฟโชว์ดิฟโชว์ นี่ครับผมคันนี้ก็แต่งแล้วครับผมนะนี่ นะฮะจี้เบบี้ปล้นนะ คิดว่าจะเกาเหรอสู้เหรอ มาดิมาดิ ฮ่าฮ่าฮ่า เก่งจริงก็มาดิ โอ้โหข้างหลังมาว่ะ ดิฟโชว์เลยแล้วกัน หน่อยอ่ะสวย โอ้โห อุ้ยชน เอาเข้าไป <laughs> อุ้ยตำรวจตำรวจเวรกรรม ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห บ้าเอ้ยบ้าเอ้ยตำรวจ เอาแล้วไงฮะเอาแล้วไง โอ้โหโว้โว้ น้อยอ่ะโอ้โหดิบโชว์เป็นไงล่ะเฟี้ยวฟ้าวะงอ น้อยโอ้โห เอ้ยระวังด้วยดิ ฮ่าฮ่าฮ่า มาดิมาดิ นี่ชนชนชน <laughs> อุ้ยอุ้ยรถเวรกรรม ตายแล้ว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  ซ่อมก่อนซ่อมก่อนอย่ากระตุกดิโอ้ มาดิมาดิ เบรกเบรกเบรกโอ้ยโอ้ย มาตำรวจ นี่ชน ไม่พังเฉย อะไรวะ เนี่ยผมเนี่ยฮะ จี้เบบี้ปล้นนะ เรียบร้อยเว้ยหนีรอดนะหนีรอด งอ กลางวันมันหนีง่ายครับผมนะ มันหนีง่ายเกินกลางวันอะถ้ากลางคืนหนีตำรวจโคตรยากเลยนะ มาเดมาเด มาเบรกมือเบรกมือเบรกมือนี่สวย สุดยอดสุดยอด เบรกมือนี่ชน งอเดี๋ยวฟ้าว่ะ yeah โอเคเรามาปรับกลางคืนดีกว่าเนาะ กลางวันมันหนีง่ายเกินไปฮะ มาปรับกลางคืนเลยแล้วกันเนาะ จัดไปดิ อ๋อไปอ๋อมันต้อง ไอ้กลางบนมันต้องหายก่อนนะผมมันถึงจะปรับกลางคืนได้เพราะว่าตำรวจมันรู้ตัวครับผมนะฮะ เรามา drift โชว์ฮะ drift โชว์ นี่ครับผม Baby Driver ฮะ เอ้ยกระตุก drift โชว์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  นี่เป็นไงเฟี้ยวฟ้าวว่ะ <laughs> เอ้ยกระตุกจังวะ ผมว่าเห็นตำรวจอยู่ นะ drift โชว์ drift โชว์ ว่าแล้วตำรวจตำรวจตำรวจบ่าเอ้ยตำรวจ ฮู้ สุดจัดนะสุดจัด drift โชว์ drift โชว์เนี่ยเฟี้ยวฟ้าว่ะฮ่อ มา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  drift โชว์แม่งเลย ไปเลยแล้วกันฮู้ นี่ มาดิมาดิ เอาแล้วตำรวจกำลังจะมาแล้วครับผมตำรวจนะตำรวจ อุ้ยอุ้ยนี่หลบได้เว้ยหลบได้ น้อยหลบได้ โอ้ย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  ตายแล้วตายแล้ว ฮิตสองแล้วฮิตสองแล้ว เอ้ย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 เอา ไปตกข้างล่างทำไมเนี่ยโธ่ มา ไปแล้วเว้ย ฮู้ โอ้โหหนีง่ายเกินครับน้องๆ เบรกมือ ว่าแล้วเชียว อ๋อหนีโคตรง่ายเลย มาดิตำรวจ <laughs> ตำรวจมันรู้ตัวฮะมันรู้ตัว จริงๆก็มาดิ หนีแป๊บหนีแป๊บอะหนีแป๊บ ดิบโชดิบโชน่ะ น่ะโอ้โห ไปทางขวาดีกว่า เอาละจี้เบบี้ปนนะ Baby Driver ครับผม มาดิ ไปแล้วโว้ยยูฮู นี่อ่ะโอ้ยโอ้ยกระตุก เวรกรรม ยังไงว่าแล้ว นี่ตัวไม่โคตรง่ายอ่ะท่านผู้ชม มาดิมาดิมาดินี่รอดรอดเว้ย เก่งจริงก็มาดิ เก่งจริงก็เข้ามา หลบไปหลบไปอุ้ย โอ้ข้างหลังมาข้างหลังกำลังจะมา ดิบโชดิบโชดิบโช มาดิ ฮู มาเบรกมือ อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวขอปรับก่อนนะแป๊บนึง light tuning อ๋อโอเคโอเค รู้ละรู้ละ อุ้ยอุ้ยชน เอาเข้าไป อุ้ยอุ้ย drift สวย ดิฟโชว์ดิฟโชว์ดิฟโชว์หน่อยอ่ะฮ่อ ดิฟโชว์ดิฟโชว์ หน่อยอ่ะงอโคตรเฟี้ยวอ่ะ เฮ้ยข้างหลังเว้ยข้างหลัง หนีเว้ยหนีเว้ย ดิฟโชว์นะดิฟโชว์ หน่อยอ่ะ หน่อยอ่ะงอโคตรเฟี้ยว เฮีย <laughs> ข้างหลังจะมาหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหมาช้าเนาะ เบรกมือเอ้ยเอ้ยชนเข้าไป โอ้โหโอ้โหตายแล้วตายแล้ว นี่ นี่ออกไปดิโอ้ หมายตำรวจ ดิฟโชดิฟโช เอ้ยสวยละสวยละอย่าเพิ่งจับอย่าเพิ่งจับ ไปละโว้ยหนีแป๊บอะ เอ้ยเอ้ย โอ้โห โอ้ว่าแล้วเชียวว่าแล้วเชียวเอ้ยดิฟโชดิฟโชสวย สุดยอด หน่อยอ่ะ Baby Driver Baby Driver หลบไปหลบไปอุ้ย มาดิมาดิ ชน ชน ซ่อมเลยแล้วกันฮ่อ ป่าละโว้ย วู้ ดิฟโคตรมันนะดิฟโคตรมัน โอ้โหมันแม่งเจอข้างหลังว่ะท่านผู้ชม แม่งเอ้ย ต่อไปอุ้ย ตายแล้วตายแล้ว โอ้ยกระตุก โอ้ยโอ้ย ว่าแล้วเชื่อตำรวจนะตำรวจตำรวจเวรกรรม เบรกมือ สวย ง้อใช้ได้วะง้อ ดิฟโชว์ดิฟโชว์ นี่โอ้ มา ลุยแล้วกันโอ้ โคตรมันนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยชน เนี่ยดิฟโชว์ รอดเว้ยรอดเว้ย ยังไม่รอดนะยังไม่รอด ดิฟโชว์ดิฟโชว์ไม่ได้แดกกูหรอก ไม่ดิฟโชว์ดิฟโชว์ เย่ดิฟโคตรสวย เบรกมือ เย่เกือบชนนะเกือบชน ไม่โคตรสวย ฮ่อ คิดว่าจะสู้เหรอฮะ เฮ้ยระวังดิ มาดิฟโชว์เลยแล้วกัน เอ้ยกระตุก โอ้โหข้างหลังกำลังจะมาว่ะท่านผู้ชม นี่ดิฟโชว์ดิฟโชว์ เบรกมือด้วยนะเบรกมือด้วย โอ้โหตำรวจตำรวจตำรวจ เอาละเว้ย อุ้ยชน เอ้ยกระตุก ไปแล้วเว้ย ดิฟโชว์ดิฟโชว์ นี่โอ้โหได้แค่2ดาวอะ หลบไปหลบไปอุ้ย นี่ โอ้โหตำรวจแม่งโคตรโหดนะดูดิโอ้โห เอ้ยเอ้ยเอ้ย ไปแล้วเว้ย หลบไปหลบไปอุ้ย โอ้แหลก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  หลบไปดิหลบไปอุ้ย ดิฟโชว์ดิฟโชว์นี่หลบไปดิเอ ผ่านแล้วเว้ย โชว์ผาดโผนตรงนี้แหละ ยูฮู นี่อ่ะโคตรเท่ มาเลยมาเลย โอ้โหฮิต3แล้ว สวยละสวยละหนีแป๊บ สวย อู้หน่อยอ่ะ อู้ สุดจัดประหลัดบอกอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยชนเข้าไป
All units, eyes on
หนีเว้ยหลบหนีแล้วเว้ย
Search the perimeter of where the subject was last seen.
ดิบโชดิบโช หลบไปหลบไปอุ้ย โอ้โหดู หลบไปหลบไป นี่อุ้ยชน ถอยหลังแป๊บ มาดิตำรวจ เก๋าเหรอเก๋าเหรอฮะ รอดเว้ยรอดเว้ย ไม่อะ
Back pursuit of subject. Subject head eastbound Bayview Park.
โอ้ย เชี่ยตำรวจกับดักว่ะรถตำรวจแม่งกับดักเฉย <laughs> ตำรวจแม่งกับดักว่ะท่านผู้ชม ระวังด้วยนะระวังด้วย โอ้ โหข้างหน้าก็มาว่ะหลบไปหลบไป อู้ สะใจเว้ย รอหนีดีกว่ารอหนีดีกว่า ตำรวจมันรู้ตัวครับผมนะ โอ้โหโอ้โห เย้หนีรอดแล้วเว้ย ดิบโชดิบโชนี่อ่ะ มาไอพ่นแม่งเลยสวย อ๋อ เอ้ยข้างหลังจะเจอไหมเนี่ยไม่เจอหรอกไม่เจอไม่เจอไม่เจอ มาเลี้ยวขวานี่อ่ะสวย ดิบให้สวยด้วยเย้ จอตรงนี้แหละโอเค สวยมากเลย <laughs> ก็จบไปแล้วครับสำหรับคลิปวันนี้ถ้าชอบครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไปพอแค่นี้ก่อนนะครับโอเคสวัสดีครับ